สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาจัด tier list ของสมบัติในเกมคุกกี้รัน kakao หรือคุกกี้รันเซิร์ฟเกาหลีนั่นเอง วันนี้ก็จะเป็นงานหนักสำหรับผมนิดหน่อยนะครับ ที่ต้องทำการบ้านสำหรับ เจ้าสมบัติหลายๆชิ้นที่ผมอาจจะไม่เคยลองเอาไปใช้นะครับ แต่ว่าผมได้ลองเอาไปเปรียบเทียบข้อมูลจาก patch เก่าๆ แล้วก็ patch ล่าสุดที่พวกเราเล่นกันนะก็จะได้ออกมาตามนี้นะครับ สมบัติไหนที่ยังพอเล่นได้อยู่ก็จะคัดมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ขนาดคัดแล้วนะเนี่ยเกือบ เก้าสิบ ชิ้นเลยนะครับ โอเค ก็ก่อนที่จะไปเริ่มจัด tier list กัน ผมขอกำลังใจจากทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์ให้คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ก็พอแล้วนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์แบบนี้มาให้รับชมกันอีกนะครับ เอาละคลิปนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ มันอาจจะไม่ถูกใจเพื่อนๆ คนไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจัด tier list กันเลยนะครับ เราจะเริ่มกันด้วยสมบัติที่เป็น Power Plus นะครับ โดยสมบัติพวกเนี้ยจะมีคุณสมบัติเมื่อล็อกอินเข้าเกมในแต่ละวันก็จะได้รับของตามที่ระบุไว้นะครับ อย่างเช่นพวกคริสตัลเอยผงเวทมนต์เอย booster เป็นต้นนะครับ สมบัติชิ้นแรกก็จะเป็นนาฬิกาคริสตัลนะครับ ความสามารถก็คือมีโอกาส หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ สิบสอง คริสตัล ซึ่งมองถึงตัวเลขที่เราจะได้เนี่ยคือค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ แต่เกมเนี่ยครับต้องมองถึงความเป็นจริงไง อันเนี้ยคือขอบ่นหน่อยนะครับ ประสบการณ์ส่วนตัว คือเจ้าสมบัติที่มีโอกาส ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยังไม่ค่อยติดให้ผมเลย ถ้ามองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะขายฝันไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราไม่คาดหวังแล้วก็จะไม่ผิดหวังครับ อารมณ์มันประมาณแบบถูกหวยสามตัวอะไรประมาณเนี้ย เออ ช่างเปรียบ โอเค งั้นผมให้นาฬิกาขายฝันคริสตัลอยู่ที่ A tier นะครับ ถัดมาก็จะเป็นสมบัติขายฝันอีกชิ้นหนึ่งก็คือเปลือกหอยคริสตัลนะครับ โอกาสจะพอๆกันเลยก็คือ หนึ่ง จนถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้ สิบ คริสตัล งั้นผมขอเอาไว้ใน tier เดียวกันละกัน ชิ้นต่อมาครับก็จะเป็นแท่งคริสตัล ความสามารถก็คือมีโอกาส สอง จนถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ ห้า คริสตัล ฟังดูแล้วเนี่ยมันดูดีกว่า สอง ชิ้นที่ผ่านมานะครับ ก็คือโอกาสจาก หนึ่งในสิบ เนี่ยเหลือ หนึ่งในห้า แทน ใช่ครับ อันเนี้ยผมยังพออยากจะเสี่ยงไง งั้นผมจัดให้อยู่ใน tier A นะครับ แต่ว่าเป็น tier A บวก งั้นเอาไว้ข้างหน้าสุดเลยละกัน ต่อมาครับจะเป็นดาบคริสตัล มีโอกาส สาม จนถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ สาม คริสตัล โอกาส หนึ่งในสาม ก็ดีครับ ดีดี ผมจะให้อยู่ tier S เลยนะครับ ว้าว S ชิ้นแรกของ list ผมนะครับ ต่อมาจะเป็นคริสตัลประดับแหวนนะครับ มีโอกาส สี่ จนถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ สี่ คริสตัล ถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆแล้วเนี่ยก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเลข ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามหลักคณิตศาสตร์นะครับ คือ หนึ่งในสี่ นั่นเอง อันนี้ก็ยังพอรับได้นะครับ แต่ถ้าเกิน หนึ่งในห้า ขึ้นไปเนี่ย ผมคิดว่ามาเริ่มขายฝันละ tier S ไปอีกชิ้นครับ อ่ะ ต่อมา คริสตัลไพลินมีโอกาส ห้า จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้สองคริสตัลนะครับ อันเนี้ยเจ๋งก็คือโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือครึ่งต่อครึ่งนะครับ อยากให้อยู่แบบ top tier เอส เอส เลยอะแต่ว่าค่อนข้างหายากแล้วก็มีสมบัติอื่นที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับชิ้นนี้มากก็คือสมบัติถ้วย trophy ตอนเลเวล ห้าสิบ นะครับ ก็จะใช้อันนั้นแทนได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นอยู่แค่ tier S ต่อมาครับก็จะเป็นสมบัติที่ค่อนข้างหาได้ชัวร์กว่าอันที่ผ่านๆมา ก็คือสมบัติของหนวดเจ้าคุกกี้นักทำนายนะครับ มีโอกาส เจ็ด จนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับสองคริสตัล ก็ประมาณ หนึ่งในสาม นั่นแหละ ดังนั้นไปอยู่กับเพื่อนนะ ต่อมาครับเป็นมงกุฎของเพชรลูกแก้วหิมะนะครับ มีโอกาส สิบห้า จนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้หนึ่งคริสตัล จริงๆมันก็ควรอยู่ เอส เอส แหละ แต่ด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันแทบไม่ค่อยติดเนี่ย ผมเลยลดเหลือให้ Tier S พอนะครับ ล้อเล่น ที่ผมหักจริงๆเนี่ยคือถ้าเพื่อนๆมีเพชรหรือสัตว์เลี้ยงน้อยๆเนี่ย การที่จะสุ่มได้เจ้าตัวลูกแก้วหิมะเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างยากนั่นเอง ผมเลยให้แค่ Tier S นะครับ กับอีกชิ้นหนึ่งเลยกรณีเดียวกันต้องใช้ดวงสุ่มนะครับ โอกาสก็ หกสิบ เท่ากัน ตามๆกันไปเลยครับ กับสมบัติมงกุฎคิงช็อกโก้ ว้าว สมบัติ rank A ที่มีประโยชน์ที่สุดนะครับ ต่างหูคริสตัลมีโอกาส ห้า จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้หนึ่งคริสตัลอยู่ใน tier S นะครับ เพราะว่าค่อนข้างใช้ดวงในการหาเหมือนกัน ต่อมาสมบัติกระเป๋าเดินทางบิสกิตจะมีโอกาส สามถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ booster ทั้งหมดอย่างละชิ้นนะครับ สำหรับผม booster ไม่ได้รู้สึกว่าอยากได้สักเท่าไหร่นะครับ ผมว่ามันเป็นสมบัติ Power Part กรอบลุงที่ดูเหมือนไร้สาระที่สุดแล้วนะครับ ด้วยเหตุผลประการราชนี้ผมเลยให้แค่ C ครับ ต่อมาเป็นกระดูกของเจ้าขนฟูนะครับ มีโอกาส ยี่สิบห้า จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ผงเวทมนต์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย อ่า ชิ้นนี้ก็ถือว่าดีที่ได้ผงเวทมนต์นะครับ แต่ความเห็นส่วนตัวคิดว่าได้น้อยไปหน่อยนะครับ สำหรับผมเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก สามถึงห้าร้อย เนี่ย มันจะดูว้าวมากเลยนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เลิก เลิกเพ้อก่อนเพื่อน อ่า กลับมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันดีงามของเรานะครับ ก็จะอยู่ประมาณ B จนถึงประมาณ B ลบนะครับ โอเค หมดกับไอเทม Power Plus กันแล้วนะครับ มาต่อกันด้วยไอเทมที่มีความสามารถเพิ่มความเร็วกันบ้างนะครับ กับเจ้ารถพยาบาลฉุกเฉิน ความสามารถก็คือเพิ่มความเร็วพื้นฐานให้เราตามหลอดเลือดนะครับ ถ้าหลอดเลือดเราเต็มเนี่ย มันก็จะทำให้เราวิ่งไวมากๆ แต่ถ้ายิ่งหลอดเลือดเราใกล้หมดเนี่ย ก็จะกลับมาเร็วเท่าเดิมนะครับ และก็จะมีความสามารถที่สองคือช่วยชุบชีวิตให้เรา หนึ่งถึงสาม ครั้งนะครับ เป็นจำนวน ยี่สิบ หน่วย อันเนี้ยเหมาะกับการใส่ให้คุกกี้นักสำรวจ เอาไว้วิ่งฟาร์มกล่องได้ไวมากๆเลยนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียอย่างที่บอกคือ ถ้ายิ่งเลือดน้อยเนี่ยความเร็วของเราก็จะค่อยๆตกนะครับ ดังนั้นอยู่แค่ tier A นะครับ รองเท้าติดล้อเนี่ยความสามารถคือเมื่อเก็บไอเทมฟื้นฟู เช่นขวดเลือดหรืออะไรพวกเนี้ยก็จะทำการวิ่งด้วยความเร็วแสงนะครับ เป็นเวลา ศูนย์จุดแปด จนถึง หนึ่งจุดสอง วิ แต่เสียใจด้วยนะครับ อันนั้นเป็นเวอร์ชั่นเก่านั่นเอง ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเกาหลีตอนเนี้ยคือจะโดน nerf ให้เหลือแค่ ศูนย์จุดสาม จนถึง ศูนย์จุดแปด แล้วก็จะมีพลังงานลดช้าลงด้วย และไอเทมชิ้นเนี่ยคือค่อนข้างใช้วัตถุดิบในการ evo สูงมาก ไม่รู้ว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่า tier B ครับ ต่อไปลิ้นของเจ้าจรวดนะครับ จะได้ความเร็วพื้นฐานเพิ่มขึ้น สี่จนถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พลังงานลดช้าลง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ฟังดูแล้วก็ใช้ได้นะ แต่ว่าอันนั้นเป็นข้อมูลเก่านะครับ ข้อมูลปัจจุบันก็คือความเร็วพื้นฐานเหลือแค่ สองถึงสาม เท่านั้น พลังงานลดช้าลงก็เหลือแค่ หนึ่งจนถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าอยากจะให้ความสามารถมันเท่าอันเก่าเนี่ยก็ต้อง evo นะครับ แต่ของที่ใช้ทำมันก็ไม่แพงนะครับ แต่ว่ามัน nerf จนน่าเกลียดเกินไปนะครับ ถ้าผมไม่มีสมบัติอื่นใช้จริงๆเนี่ย อันนั้นน่ะผมจะยอมใช้อันนี้นะครับ C ไป ต่อไปก็จะเป็นถุงทราย ห้าจี นะครับ ความเร็วพื้นฐานลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ พลังงานลดช้าลง สามจนถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นสมบัติที่เฉพาะทางมากๆนะครับ ผมจำได้ว่ามันมีหอคอยชั้นหนึ่งที่ต้องใช้เวลาในเกมค่อนข้างนานนะครับ ตามที่มันกำหนดเนี่ยเราถึงจะผ่านด่านนะครับ ถ้าเราวิ่งแบบธรรมดาเนี่ยก็จะไม่ผ่านนะครับ คือยังไงก็ต้องถ่วงเวลา อันนี้ก็จะเป็นสมบัติที่ดีในการผ่านด่านนั้นนะครับ ด้วยความเฉพาะทางของมันเนี่ย tier B ครับ อ่ะ อันต่อไปก็จะเป็นเศษเสี้ยวของกระดาษเวทมนต์นะครับ จะทำให้ความเร็วพื้นฐานเพิ่มขึ้น สองถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ไม่ได้ดีเพราะว่ามันไม่มี option อื่นเสริมเลย C ครับ ต่อมาก็จะเป็นถังไม้โอ๊กนะครับ ความเร็วพื้นฐานก็จะเพิ่มขึ้น สามจนถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราชนเนี่ยจะลดความเสียหายให้เรา หกจนถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าชิ้นเนี่ยเพิ่มความไวเป็นสัก ห้า อะไรอย่างเงี้ยจะดีมากเลย แต่อันเนี้ยเอาไว้ใช้สำหรับพวกที่ทำ quest หอคอยร้อยชั้นได้นะครับ สำหรับด่านที่ต้องชนสิ่งกีดขวางนะครับ ก็จะทำให้เราชนได้หลายครั้งนะครับ โอเค งั้นอยู่ B ครับ อ่ะ อันถัดไปก็จะเป็นกล้วยหอมจอมซนครับ เพิ่มความเร็วพื้นฐาน สามจนถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้โบนัสเหรียญตอนจบเกมเพิ่มขึ้นอีก แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ยเป็นสมบัติ meta นะครับของด่านโจรสลัดเหมือนกันนะ ถึงจะโดน nerf เรื่องความเร็วบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้นะครับ อยู่ประมาณ A จนถึง A บวกเลยนะ อันต่อไปเนี่ยสามารถหากันได้ง่ายๆนะครับ กับสมบัติชีสเค้ก ซึ่งได้ความเร็วพื้นฐานเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โบนัสเหรียญเพิ่มขึ้น หกจนถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครไม่มีสมบัติกล้วยหอมเนี่ยก็ใช้อันนี้แทนได้ แต่อาจจะได้ไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าหาง่ายกว่าเยอะเลย ก็อยู่ประมาณ tier เดียวกันนะครับ ก็คือ A จนถึง A บวกนั่นเอง ถัดไปครับสมบัติบิสกิตแช่แข็ง ก็จะเพิ่มความเร็วพื้นฐานให้เรา สามจนถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังงานลดช้าลง สามจนถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมาะสำหรับคุกกี้นักสำรวจตอนที่วิ่งหากล่องอยู่นะ งั้นผมให้อยู่ที่ A ละกันนะ แต่ด้วยสมบัติชิ้นเนี่ยโดน nerf ความเร็วถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเลยขอลดเหลือแค่ B พอ ต่อมาก็จะเป็นล้อรถสเก็ตบอร์ดนะครับ ซึ่งหาได้ง่ายมาก ซึ่งจะเพิ่มความเร็วพื้นฐานให้เรา สามจนถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่มีสมบัติเพิ่มความเร็วชิ้นอื่นเลย ชิ้นนี้ก็โดน nerf ครับ จริงๆมันควรจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ซึ่งอันเนี้ยมัน nerf จนแบบเห็นผลมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่มันเป็นสมบัติ rank A เนี่ย แต่ไม่มี option อื่นเลย ก็อาจจะแพ้สมบัติ rank B อย่างเช่นน้ำมันมะกอกได้ แต่ก็ยังก่อนอีกทีนะครับ คือสมบัติชิ้นเนี่ยยังสามารถ Evo ได้ ก็จะเพิ่มความสามารถในการฟื้นคืนชีพ สิบ หน่วยได้ สอง ครั้งนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช้ก็สามารถ Evo แล้วก็ย่อยเอามาเป็นผงได้นะครับ งั้นผมขอเอาไว้ใน B บวกแล้วกัน ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นน้ำมันมะกอกนะครับ ซึ่งสมบัติชิ้นเนี่ยพอได้มานะครับ ผมแนะนำให้ทุกคน Evo ไปเลยนะครับ ซึ่งจะได้ความเร็วพื้นฐานเพิ่มขึ้น สามจนถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขยายเวลาในการใช้ไอเทมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สมบัติชิ้นเนี่ยหาง่าย Evo ง่าย แล้วก็เหมาะกับ rank ของมันดีนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ B จนถึง B บวกเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นสมบัติเพิ่มโบนัสเหรียญกันบ้างแล้วนะครับ อ่ะ มาถึงสมบัติที่ผมอยากจะได้ในช่วงแบบเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆเลยเนี่ย แต่ตอนนั้นยังชวนเพื่อนได้แค่ สิบสี่ คนเองก็เลยไม่ได้เจ้าหยดทองนะครับ ก็จะพลาดสมบัติชิ้นนี้ไป นั่นก็คือสมบัติทองแท่งของหยดทอง ซึ่งจะได้โบนัสเหรียญตอนจบเกมก็คือ หกจนถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับเวอร์ชันไลน์อันเนี้ยค่อนข้างจะหาง่ายมากกว่านะครับ แล้วก็ใช้ได้ดีมากนะครับในช่วงเลเวลต้นๆ แต่พอมาเป็นเซิร์ฟเกาหลีนะครับ พวกการเชิญเพื่อนเนี่ยอาจจะทำได้ยากนะครับ งั้นผมขอลดเหลือแค่ B ละกัน แล้วก็ไอเทมที่มีรูปทรงเหมือนกันเลยก็คือสมบัติทองคำแพลตินัมมีความสามารถเหมือนกันก็คือบวกเหรียญตอนจบเกมให้เรา แปดจนถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะมากนะครับ จนผมแบบเฮ้ยอยากได้มากเลยอันเนี้ย แต่ว่าเพชรที่จะให้สมบัติชิ้นเนี่ยมันเป็นแพ็คที่ต้องเติมชุด bundle ในเกมนะครับ ไม่รู้ว่าระบบ iOS เนี่ยจะเติมได้หรือเปล่า แต่ถ้าเติมได้ผมก็อยากเติมนะ จะได้เอามาทำรีวิวกัน งั้นไว้ก่อนละกัน สมบัติชิ้นเนี่ยถ้าเติมได้อยู่นะครับ ก็อยู่ประมาณ B แต่ถ้าเติมไม่ได้เนี่ยก็คงเหลือแค่ D dog นะครับต่อมาก็จะเป็นแหวนหนามทองคำนะครับ เมื่อเราทำการชนสิ่งกีดขวางจะได้รับโบนัส เฮ้ยไม่ใช่ เมื่อเราชนสิ่งกีดขวางนะครับ จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะได้โบนัสเหรียญตอนจบเกมเพิ่มขึ้น ห้าจนถึงสิบเปอร์เซ็นต์ โดยชิ้นเนี่ยเหมือนจะเป็น meta นะครับในด่านโจรสลัด แต่ว่าต้องเป็นชิ้นที่ Evo แล้ว ก็จะได้โบนัสเหรียญสูงเป็นอันดับต้นๆนะครับ เทียบเท่ากับสมบัติหายากอย่างเข็มทิศโจรสลัดเลย ซึ่งอันเนี้ยจะมีความเสี่ยงคือต้องเล่นแบบ perfect play นะครับ ถึงจะใช้มันได้แบบเต็มประสิทธิภาพ ด้วยเหตุผลเนี่ยผมเลยคิดว่าให้มันอยู่แค่ A ก็พอนะครับ ต่อมาครับเป็นสมบัติขนฟูของแมวชีสเค้กนะครับ ก็จะได้รับพลังงานลดช้าลง สองจนถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้โบนัสเหรียญตอนจบเกม หกจนถึ ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ชิ้นเนี่ยก็พอใช้ได้นะครับในด่านโจรสลัด แล้วก็เหมาะเป็นไอเทมต้นเกมมากๆเลย อันเนี้ยผมจะแนะนำสำหรับผู้เล่นคุกกี้รันแบบเริ่มต้นนะครับ ก็อยู่ใน B แล้วกัน และสมบัติที่ผมใช้ในด่านโจรสลัดตลอดเนี่ยก็จะเป็นเข็มทิศโจรสลัดนะครับ ความสามารถคือการบล็อกการใช้แม่เหล็กนะครับ แล้วก็จะได้รับโบนัสเหรียญถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึงเล่นไม่เก่งมีสมบัติไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าใส่สมบัติชิ้นเนี่ยก็ช่วยฟาร์มเหรียญได้โหดอยู่นะครับ งั้นผมให้อยู่ tier S เลยละกัน ตู้เซฟครับก็จะได้รับโบนัสเหรียญ เจ็ดจนถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็แค่นี้เลย B ครับ <laughs> B เลย เชือกนักสำรวจนะครับ ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี กับโบนัสเหรียญตอนจบเกม เจ็ดจนถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะใช้ฟาร์มช่วงประมาณต้นเกมจนถึงประมาณกลางเกมได้ดีนะครับ ก็ B tier ไปเลย อ่า หลอดไฟหิ่งห้อยครับ เช่นเดียวกันเลยครับ บวก อี เอ็กซ์ พี กับโบนัสเหรียญให้เราตอนจบเกม หกจนถึง แปดเปอร์เซ็นต์ B tier อันนี้หินจันทราก็ด้วยนะครับ ก็จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี กับโบนัสเหรียญตอนจบเกมให้เรา แปด จนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า Evo เนี่ยก็จะดีขึ้นนิดนึงนะครับ เหมาะกับช่วงประมาณต้นเกมจนถึงกลางเกม B tier ครับ อ่ะ ต่อมาเป็นขวดนมรสกล้วย ก็จะช่วยชุบชีวิตให้เรา สามสิบ จนถึง สี่สิบ หน่วยนะครับ เป็นจำนวนหนึ่งครั้ง แล้วก็ได้โบนัสเหรียญอีก สาม จนถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ส่วนตัวผมชอบมากนะครับ ตอนที่ผมถอยน้องช็อกโกบานาน่ามาเป็นตัวแรกเนี่ย คือไม่มีสมบัติชิ้นอื่นใส่เลย พอผมใส่ชิ้นนี้ก็คือรู้สึกแบบดีมากๆเลยนะครับสำหรับต้นเกม ส่วนใหญ่สมบัติพวก starter ผมจะให้อยู่ B นะครับ แต่อันเนี้ยก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าด้วยความประทับใจส่วนตัวผมเลยให้ B บวกนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นเนยละลายนะครับ ก็ได้โบนัสเหรียญตอนจบเกม สามจนถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เหมาะกับผู้เล่นใหม่อย่างมากนะครับ แล้วก็ยังสามารถ Evo ได้ด้วย อ่า อ่า ก็ได้ก็ได้เซาซีจัง งั้นก็อยู่ C นะ ต่อมาก็จะเป็นเศษลูกอมของน้องไบร์ทนะครับ ก็จะเพิ่ม อี พี ตอนจบเกมให้เรา สองจนถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่มัน โอ พี อยู่ตรงนี้ครับ ชิ้นเนี่ย Evo แล้วได้ อี พี สูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยังได้โบนัสเหรียญอีก สามจนถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้โหดจริง น่าจะติด meta สมบัติ โอ พี ที่แบบผู้เล่นใหม่ควรจะใช้เลยแหละ สมบัติ rank เนี่ยเป็นสมบัติแบบ rank C ก็จริงนะครับ แต่ว่าผมให้เลย rank A สุดยอด ต่อมาครับก็จะเป็นสมบัติ meta ที่ไม่ว่าจะซีซั่นไหนก็ใช้กันนะครับ กับดาบโจรสลัดที่จะช่วยชุบชีวิตให้เรา ยี่สิบจนถึง สามสิบ หน่วยนะครับ ได้ถึง สอง ครั้ง แล้วก็จะได้โบนัสเหรียญตอนจบเกมอีก ห้าจนถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครได้สมบัติชิ้นนี้ควรจะดีใจนะครับ เกมส่ง เอส อาร์ ให้เราแล้ว เพราะว่ามันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยมากเลยนะครับ ถ้าจะไปให้สุดเนี่ยก็ต้อง Evo ให้เป็นดาบสีทอง rank เนี่ยก็ เอส เอส นะครับ เป็นชิ้นแรกใน tier เลยปะเนี่ย ต่อมาก็จะเป็นพอนเดริงนะครับ ก็จะเป็น meta เหมือนกัน โดยจะช่วยฟื้นคืนชีพให้เรา ยี่สิบห้า หน่วยนะครับสำหรับการคืนชีพ หรือไม่ก็ดึงขึ้นจากหลุมได้ สองจนถึงสี่ ครั้งนะครับ สมบัติชิ้นเนี่ยเป็น เอส เอส เลย และสมบัติที่มีความใกล้เคียงกับพอนเดริงครับ ก็เป็นสมบัติคืนชีพแสนหวาน อันนี้ก็จะช่วยดึงจากหลุม หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ แล้วก็ แยกกันนะ ก็คือชุบชีวิตเนี่ยให้เรา ยี่สิบ หน่วยเป็นจำนวน หนึ่งถึงสาม ครั้งนะครับ แต่ว่าอันนี้จะแยกกัน ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย อันเนี้ยผลของการช่วยเหลือมีมากกว่า หนึ่ง ครั้งนะครับ แต่อาจจะได้การฟื้นฟูที่ไม่เท่าพอนดิงนั่นเอง อาจจะอยู่ที่ S tier แล้วกัน อ่ะ อันถัดไปก็จะเป็นมัฟฟินปีศาจ จะส่งผลให้พลังงานลดช้าลง สามจนถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่วยชุบชีวิตให้เรา หนึ่ง ครั้งเป็นจำนวน สามสิบ จนถึง ห้าสิบ หน่วยนะครับ ไอเทม meta ครับ อยู่ใน tier เอส เอส ลูกแก้วเพลิงพูดอาคีนะครับ ก็จะคล้ายๆพอนเดลิงเลย แต่ว่าอาจจะได้ตัวเลขที่น้อยกว่า ก็คือไม่ชุบชีวิตก็ดึงขึ้นจากหลุมครับ ให้เป็นจำนวน สองจนถึงสี่ ครั้ง แล้วก็ถ้าเป็นในหมวดของชุบชีวิตก็จะได้ การฟื้นฟูที่ ยี่สิบ หน่วยนะครับ ซึ่งใช้แทนกันได้ แต่สมบัติชิ้นนี้หายากนิดนึงนะครับ ต้องมากับดวงจริงๆอ่ะ คือแบบเปิดครั้งแรกแล้วได้แบบคุกกี้ rank L พูดอาคีเลยอะไรเงี้ย ผมขอหักตรงนี้นะครับ เหลือแค่ A พอนะ เหมือนไส้ส่วนตัว รองเท้าสปริงนะครับ ก็จะช่วยคืนชีพหรือดึงขึ้นจากหลุม สองจนถึงสี่ ครั้ง ในการคืนชีพเนี่ยก็จะเพิ่ม ยี่สิบ หน่วยนะครับ แล้วก็เพิ่มการกระโดดให้เราอีกหนึ่ง step นะครับ ไอเทมชิ้นนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อยู่ประมาณ B บวก เซลล์ของซอมบี้ก็ช่วยคืนชีพให้เรา สิบ จนถึง ยี่สิบ หน่วย เป็นจำนวน หนึ่ง ครั้ง แต่ถ้า Evo เนี่ยก็จะเพิ่มอีก หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็อยู่ประมาณ B สมบัติหลอดวาซาบินะครับ ก็จะช่วยเพิ่มค่าประสบการณ์ให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะช่วยชุบชีวิตให้เรา ยี่สิบ จนถึง สามสิบ หน่วยนะครับ เป็นจำนวน สอง ครั้ง ก็จะอยู่ประมาณ B บวกครับอ่ะ อันนี้จะเป็นหนังสือช็อกโกแลตนะครับ ก็จะได้รับพลังงานลดช้าลง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี เอ็กซ์ พี ก็จะได้ เจ็ด จนถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่อันเนี้ยผมชอบตอน Evo มากเลยนะครับ เมื่อ Evo เนี่ย ค่าประสบการณ์ที่จะได้รับสูงสุดเนี่ย คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือแบบโห คือเยอะมากเลยนะครับ อันเนี้ยน่าจะเรียกได้ว่าเยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับ เอ่อ ช่วยส่งมาทางนี้สัก สาม อันได้ไหมอ่า หรือผมจะได้ <laughs> ร้อยสักทีนะครับ ก็อยู่ เอส เอส เลยนะครับ ต่อมาครับก็เป็นหนังสือการ์ตูนเหมือนกันนะครับ ที่บวกค่าประสบการณ์ให้เรา สิบ จนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับธรรมดานะครับ แต่ถ้า Evo แล้วเนี่ยจะได้สูงสุดถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้พลังงานลดช้าลง สองจนถึงสามเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย สมบัติฟาร์ม เอ็กซ์ พี แบบ top tier นะครับ เอส เอส เลย อ่ะ ไอศครีมโคนนะครับ ก็ให้ค่าประสบการณ์ ห้า จนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แนะนำให้ Evo นะครับ จะได้ อี เอ็กซ์ พี สูงสุดถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แถมออฟพลังงานลดช้าลง สาม จนถึง สี่เปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ถ้าเรามีไอเทมชิ้นอื่นหรือไม่ได้ใช้มาแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถเอาไปย่อยเป็นผงได้ อเนกประสงค์มาก Evo ง่าย S tier ครับ ต่อมาเป็นไอศครีมน้ำแข็งเสียบไม้นะครับ ก็จะเพิ่มความเร็วพื้นฐานให้เรา สองจนถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นตอนจบเกมอีก สิบ จนถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แนะนำให้ Evo นะครับ พอจะได้ อี เอ็กซ์ พี สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนว่าฟาร์ม เอ็กซ์ พี แบบ top tier นะครับ ก็คือ S บวกนะครับ โดนัทเกียวอันเนี้ยจะใช้ได้กับไม้ผลัดเท่านั้นนะครับ จะคืนชีพหรือดึงหลุมให้เราได้ สอง ครั้งนะครับ ถ้าชุบเนี่ยก็จะได้ สิบห้า จนถึง สามสิบห้า หน่วย อันเนี้ยเฉพาะทางมากผมเลยให้แค่ B ต่อมาเป็นกล่องเก็บพลังงานตุ๊กตา อันนี้ถ้าเราเผลอไปชนนะครับ ก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น และความสามารถที่สองเนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเป็นไม้ที่สองเท่านั้นนะครับ ก็จะทำการเพิ่มเลือดให้เลย หกสิบห้าจนถึงหนึ่งร้อยสิบห้า หน่วย เยอะนะ แต่ว่าเป็นไอเทมเฉพาะทาง งั้นก็อยู่แค่ B บวก อ่ะ อันนี้เป็นหมากฝรั่งนะครับ ความสามารถก็คือตอนที่เราชนเนี่ย เราจะได้รับความเสียหายน้อยลง ห้าจนถึงหกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า Evo แล้วเนี่ยจะลดลงได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้ออฟพลังงานลดช้าลง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ด้วย อันเนี้ยเหมาะกับการทำหอคอยร้อยชั้นที่เป็นการชนมากเลยนะครับ อ่ะ เฉพาะทางอีกแล้วก็อยู่ประมาณ B น้ำผักรวมครับที่เป็น meta สมัยก่อน พลังงานลดช้าลง สี่จนถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้า Evo เนี่ยก็จะช่วยชุบชีวิตให้เราได้หนึ่งครั้งนะครับ เป็นจำนวน ยี่สิบจนถึงสี่สิบ หน่วย แต่มันไม่ โอ พี เท่าเมื่อก่อนไง แต่ยังพอเล่นได้นะครับ ก็อยู่ประมาณ S ละกัน ค็อกเทลจันทาก็มีความสามารถคล้ายๆกับน้ำผักเลยก็คือจะได้พลังงานลดช้าลง สามจนถึงหกเปอร์เซ็นต์ แถม option ดึงหลุมได้หนึ่งครั้งนะครับ ตรงๆเลยเนี่ยก็สู้น้ำผักไม่ได้ งั้นอยู่แค่ A ละกัน ต่อมาเป็นเข็มกลัดหัวใจนะครับ ซึ่งเวลาเราเก็บพวกไอเทมฟื้นฟูจะส่งผลให้อีก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้แทนพวกกระป๋องกาแฟได้ แต่ก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าเพราะว่าไม่มี option แม่เหล็กเหมือนกระป๋องนั่นเอง อยู่ B ละกัน ขนมปังสไลด์นะครับ ความสามารถก็คือในขณะที่ตัวใหญ่เนี่ยจะพลังงานลดช้าลง สิบ จนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกออฟหนึ่งคือจะเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดนะครับ เป็นจำนวน ห้าสิบ จนถึง แปดสิบ คะแนน อยู่ประมาณ B จนถึงประมาณ B บวกประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นโคลาวาซองหรือครัวซองนั่นเอง ก็จะได้รับพลังงานลดช้าลง สองจนถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกออฟหนึ่งก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการฟื้นฟูเพิ่มขึ้นอีก สี่จนถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะไม่ได้ โอ พี มากนะครับ แต่ว่าเป็นไอเทมที่ใช้กับตัวที่เล่นกับขวดเลือดเล็ก หรือเกาะดานหนึ่งเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณ S ละกัน อ่า ขนมปังกีวีเนี่ยผมค่อนข้างผิดหวังมากเลยนะครับ คือความสามารถของมันจะเป็นพวกเกี่ยวกับคะแนนกีวีอะไรพวกเนี้ย แถมเวอร์ชันเนี่ยไม่ได้ดีเท่าข้อมูลเก่าๆนะครับ จากคะแนนหลักพันเนี่ยสู่หลักร้อยอ่ะ <laughs> ไม่ดีจริงสะแอบดีใจนะครับ ได้มาสามชิ้นเนี่ย แต่พอแอบไปดูจริงๆแล้วเนี่ย โอ้โห สิ้นหวังมาก ดีด็อกด่วนๆ แล้วก็มาถึงเซตซีรีส์กระป๋องแล้วนะครับ กระป๋องทุกชนิดเนี่ยก็จะมีพลังงานแม่เหล็กขนาดจิ๋วทุกอันนะครับ ดังนั้นผมขอจะไม่พูดซ้ำละกัน เริ่มกันด้วยกระป๋องเรดบูนะครับ จะให้พลังเพิ่มตอนผัดสองนะครับ สี่สิบห้าจนถึงหกสิบห้า หน่วย โดน nerf ครับอันเนี้ย B tier อ่ะ กระป๋องโซดาฟู ช่วยคืนชีพให้เรา สามสิบจนถึงหกสิบ หน่วย เยอะนะอันเนี้ย S tier ครับ กระป๋องกาแฟเนี่ยก็ช่วยเพิ่มการฟื้นฟูให้เราเพิ่มขึ้นอีก หกจนถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ A บวกครับ กระป๋องเยลลี่ เยลลี่ทุกชนิดก็จะเพิ่มขึ้น ก็ไม่ค่อยมีคนใช้นะอันเนี้ย C tier ครับ กระป๋องวิต้าคืนชีพหรือดึงหลุมให้เรา สิบจนถึงยี่สิบ หน่วยนะครับ เป็นจำนวน สองถึงสาม ครั้ง เป็นสมบัติ meta ครับ S tier เลย กระป๋องแดงแรงสามเท่านะครับ เพิ่มความเร็วพื้นฐานให้ สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ กระป๋องทองคำมีโอกาส สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะสร้างต้นไม้เหรียญนะครับ ซึ่งด้วย patch เนี่ยแล้วอ่ะมันไม่มีใครใช้ต้นไม้เหรียญแล้ว ก็อาจจะอยู่ใน D Dog ละกัน อ่ะ ก็จะเป็นผงเบกกิ้งโซดานะครับ เมื่อเก็บไอเทมแบบขวดเลือดเนี่ยก็จะตัวใหญ่ขึ้น สอง วินะครับ แล้วก็จะได้ฟื้นฟูมากขึ้นอีก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเก็บขวดเลือดนั่นเอง อันนี้มันจะมี combo อยู่นะครับ ผมว่าอ่าอยู่ประมาณ B บวกจนถึง A ละกัน อ่ะ มาสมบัติมาการองกันบ้างนะครับ เป็นสมบัติที่ใช้เก็บแต้มคู่กับเซตมาการองได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ top ตารางนะตอนนี้นะครับ ความสามารถคือเยลลี่พวกมาการองเนี่ยจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น ห้าร้อย จนถึง หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ก็อยู่ประมาณ S บวก ขนลูกธนูก็จะเล่นเกี่ยวกับพวกเยลลี่ของลูกธนูนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย จนถึง สามพันหนึ่งร้อย แล้วก็มี option คืนชีพ แล้วก็ดึงหลุมให้เรา สาม ครั้งนะครับ แต่ถ้าชุบเนี่ยก็จะได้เป็น ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบสอง หน่วย ด้วยคะแนนที่มันเยอะแล้วก็มีการชุบเนี่ยผมให้เลย S นะครับ ต่อมาก็จะเป็นถาดปะการังของคุกกี้นางฟ้าทะเล ก็จะเพิ่มคะแนนเยลลี่คริสตัลให้เรา หนึ่งพัน จนถึง สามพัน คะแนน แล้วก็คืนชีพให้เรา สี่สิบ จนถึง แปดสิบ หน่วยนะครับ ได้หนึ่งครั้ง อันนี้ก็อยู่ใน tier เดียวกันเลยนะครับ อ่ะ อันถัดไปก็จะเป็นสร้อยธาตุน้ำนะครับ อันนี้จะช่วยฟื้นฟูพลังให้เราเมื่อชนหนึ่งครั้งนะครับ โบนัสเหรียญตอนจบเกมเนี่ยก็ได้เพิ่มขึ้นอีก ห้าจนถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมคิดว่าใช้ได้ในพวกด่านหอคอยลอยชั้นกับพวกด่านโจรสลัดนะครับ ก็อยู่ประมาณ S ละกัน อ่ะ อันถัดไปก็จะเป็นแหวนไฟนะครับ ก็จะช่วยสร้างเกราะให้เราชนได้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็แถมพลังงานลดช้าลง สามจนถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ก็อยู่ประมาณ A ละกัน อ่ะ ต่างหูลมนะครับ เมื่อเก็บลูกไฟเนี่ยจะเป็นการวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางแทน อืม อันนี้มันเฉพาะทางไปหน่อยนะครับ ก็อยู่ประมาณ B ลบละกัน น่าจะห่วยสุดในนี้ละ ต่อมาก็จะเป็นไอเทมที่ โอ พี มากๆเลยนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มค่าประสบการณ์ให้เรา หนึ่งร้อย จนถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ใช้ได้เฉพาะด่านที่ต้องใช้กุญแจเข้าเล่นนะครับ แล้วก็จะได้รับโบนัสเหรียญตอนจบเกม ห้าจนถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สมบัติอันนี้ใช้ได้ในการเล่นด่านโจรสลัดได้ดีมากๆเลยนะครับ เล่นแค่แป๊บเดียวเนี่ย อี พี ที่เราได้เนี่ยอยู่ที่ หกจนถึง แปดพัน เลย ผมเลยให้แบบ top ตารางเลย ติดใจมาก อ่ะ ก็จะเป็นสมบัติ mythic อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือดอกไม้นางฟ้าทะเล ก็จะช่วยคืนชีพหรือดึงหลุมให้เราได้ สาม ครั้งนะครับ แต่ถ้าคืนชีพเนี่ยได้ถึง ห้าสิบ หน่วย เป็นจำนวน หนึ่ง ครั้ง แล้วก็มี orb เพิ่มค่าประสบการณ์ให้เราตอนจบเกมอีก ห้าจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้น่าจะห่วยสุดในไอเทม mythic แล้ว ก็จะเป็นบัวรดน้ำนะครับ มีโอกาส สามจนถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างดอกไม้เหรียญนะครับ แล้วก็ช่วยฟื้นคืนชีพให้เรา สามสิบ หน่วยเป็นจำนวน สอง ครั้ง ซึ่งดอกไม้เหรียญเนี่ยมันไม่ได้ให้เยอะไง แล้วโอกาสมันน่ะก็ค่อนข้างน้อยเกิน ก็จะมีดีแค่ชุบชีวิตอย่างเดียวนะครับ ผมให้แค่ B ละกันเนาะ ถือว่าช่วยกันแล้วนะ ต่อมาก็เป็นรองเท้านางซินนะครับ ซินโดเรลล่านั่นแหละ ก็จะได้พลังงานลดช้าลง สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ และจะมีโอกาส ยี่สิบ จนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างสะพานน้ำแข็งนะครับ ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ค่อนข้างที่จะใช้ยากด้วยครับ ก็อยู่ C ละกัน ต่อมาเป็นแจกันเวทมนต์นะครับ มีโอกาส สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างดอกไม้เหรียญนะครับ โอ้โห สมบัตินี้หลุด meta นานมากแล้ว แต่พอ Evo แล้วเนี่ยก็ดีขึ้นละมั้ง แต่ก็อย่าฝืนเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณ C แล้วกัน สมบัติหลังจากนี้ก็จะเป็นสมบัติ Evo เพื่อย่อยแล้วนะครับ หรือ อาอาจจะใช้ประโยชน์ได้เล็กน้อยนะครับ อย่างไอเทมฝาเขียวเนี่ยก็จะได้รับโบนัสเหรียญเพิ่มขึ้นตอนจบเกมนะครับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรา Evo แล้วเนี่ยจะได้สูงสุดถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้เราด้วยอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เหมาะกับคนที่ไม่มีสมบัติ tier สูงกว่านี้นะครับ ใช้อันนี้แทนได้นะครับ หรือไม่ก็ Evo เพื่อย่อยก็ได้นะ ได้หมดเลยครับ อยู่ A นั่นเอง ต่อมาเป็น Nutella นะครับ ก็จะเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีเหลือง ห้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อย คะแนน ประโยชน์สั้นๆนะครับ คือ Evo เพื่อย่อยครับ คอนโยเนียเนี่ยก็ทำลายสิ่งกีดขวางได้ ห้าร้อย จนถึง หกร้อย แต้มนะครับ แต่ถ้า Evo แล้วเนี่ยจะเพิ่มถึง สามพันห้าร้อย เลยนะ แอบเยอะอยู่ อืม ผมว่าว่างๆเนี่ยอาจจะลองไปเล่นดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ Evo เพื่อย่อยไปก่อนนะครับ ก็อยู่ประมาณ B เหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นม้าสายรุ้งพันผ้านะครับ ความสามารถคือความเร็วตอนที่มีลูกไฟเนี่ยจะเพิ่มความเร็วให้เราอีก ห้าจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สั้นๆครับ Evo เพื่อย่อยเถอะ B ครับ อ่ะ อันถัดไปก็จะเป็นหินลาวานะครับ เพิ่มระยะเวลาในการใช้ไอเทมได้นานขึ้น สิบ จนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เช่นเดียวกันครับ Evo เพื่อย่อย B tier เศษผงดาวทองนะครับ ก็ช่วยเพิ่มพลังชีวิตให้เรา สิบห้า จนถึง ยี่สิบห้า หน่วย Evo เพื่อย่อยครับ เกือกมาครับ เพิ่มความเร็วขึ้นเมื่อได้รับลูกไฟ ความเร็วจะเพิ่มขึ้นอีก ห้า จนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Evo เพื่อย่อย <laughs> อ่ะ อันถัดมาก็จะเป็นโปรตีนนักกล้ามนะครับ อันนี้ขออธิบายสั้นๆนะครับ กับโปรตีนนักกล้าม เมื่อทำลายสิ่งกีดขวางเนี่ย ก็จะได้คะแนนหลักร้อยนะครับ Evo เพื่อย่อยเถอะนะ ต่อมาก็จะเป็นแยมสตรอเบอรี่นะครับ ก็จะเพิ่มเยลลี่สีชมพูนะครับ อันนี้ก็ Evo เพื่อย่อยเหมือนกัน โอ้โห ในที่สุดก็มาอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะครับ เพิ่มเยลลี่สีเหลือง อันนี้หาง่าย Evo กลางๆนะครับ ย่อยแล้วได้ผงเยอะนะครับ S tier ครับผม จริงๆมันต้องมีขนนางฟ้าอีกนะ อันนั้นคือไม่ว่าจะแผ่นไหนผมก็ชอบนะครับ ถ้าผมไม่ได้ใส่กระป๋องสองชิ้นน่ะ ผมก็จะใส่เป็นอันนี้แทน อันนั้นก็อยู่ S S tier นะครับ ก็เป็นตำนานม้านั่งฝอยนั่นเอง เอาล่ะ ในที่สุดการเดินทางของผมก็จบลงแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอแค่กดไลค์คนละหนึ่งไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมกันจนจบด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って。